ลำไส้อักเสบเรื้อรัง คุณเป็นหรือเปล่า หลายๆคนชอบบอกว่าหมอบอกว่าเป็นลำไส้อักเสบนะลำไส้อักเสบเรื้อรังเป็นยังไง ภาวะลำไส้อักเสบเรื้อรังเนี่ย
เป็นโรคที่เกิดจากภูมิคุ้มกันทำงานผิดปกติค่ะ
มันมี2แบบนะคะ แต่ทั้ง2แบบอาการหลักๆก็คืออาจจะมีปวดท้อง มีไข้ ส่วนใหญ่อาจจะมีถ่ายเป็นเลือดปนออกมาด้วยนะคะ ซึ่งพวกนี้นะบางคนเนี่ยเป็นจนน้ำหนักลดได้เลยนะคะ ภาวะลำไส้อักเสบเรื้อรังเนี่ย
กลุ่มแรกเรียกว่าลำไส้อักเสบโครน อาการค่อนข้างรุนแรง
ได้ตั้งแต่ปากถึงทวารหนักเลยนะ
เป็นทั้งผนังลำไส้มีอาการรุนแรงบางครั้งอักเสบเชื่อมไปต่อกับอวัยวะอื่นได้ หรือลำไส้ตีบอุดตันจะต้องผ่าตัดเลยค่ะ
กลุ่มที่2เนี่ยลำไส้อักเสบ
เรียกว่า UC อันนี้โดนเฉพาะลำไส้ใหญ่
มีถ่ายแล้วก็มีมูกมีเลือดปนออกมาในอุจจาระนะคะ เป็นตลอดเวลาเลยค่าการอักเสบขึ้นสูงนะคะ ถ้าสงสัยว่าเป็นโรคกลุ่มนี้หลักๆเราจะต้องใช้การส่องกล้องเพื่อประเมิน แต่ก่อนที่จะไปส่องกล้อง หมอเขาอาจจะตรวจคัดกรองเบื้องต้น อย่างเช่นดูว่ามีเลือดจางหรือเปล่าค่าการอักเสบในเลือดขึ้นไหม หรือตรวจอุจจาระนะมีเลือดแดง หรือบางครั้งตรวจค่าการอักเสบในอุจจาระการรักษาโรคกลุ่มนี้ต้องใช้ยากดภูมิคุ้มกันเท่านั้นนะคะ ซึ่งมีราคาสูง เดี๋ยวครั้งต่อไปหมอจะเล่ารายละเอียดให้ฟังนะคะ ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดใจกดแชร์ แล้วใครที่สงสัยว่าตัวเองเป็นนะคะ ลองคอมเมนต์มาด้วยนะคะ